สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะของทางค่าย KOMATSU เขานะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถตักเอ่อรุ่น KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะครับลูกค้าครับอ่าเป็นรุ่น แปด แล้วนะตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ทางฝั่งญี่ปุ่นเขาเนี่ยยังใช้กันอยู่เลยนะครับตัวนี้นะฮะใหม่มากๆนะฮะแล้วก็ตามสไตล์รถตักที่เป็นตัว สามสองศูนย์ นะฮะเขาก็จะให้ขนาดบุ้งกี่เนี่ยเป็นบุ้งกี่ขนาด สาม คิว แบบนี้นะครับผมมาบุ้งกี่ สาม คิว แบบนี้เลยนะฮะเนื้อบุ้งกี่เนี่ยก็มาเต็มนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะฮะสวยมากนะคันนี้นะครับมารอเหลาสมเขาเรียกว่าไงสมกับที่เขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดยางนะฮะตัวนี้เนี่ยยางที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเป็นยางเบอร์มาตรฐานนะฮะของเจ้าตัวรถตัก สาม คิว แบบนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวสวยมากนะคันนี้นะครับอ่าคัสทรงคัสซีนี้ไม่มีรอยผุเลยนะครับเนี่ยหล่อมากนะครับ นะฮะหัวเกียงหัวเก๋งสวยหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูระบบเกียร์กันนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊ม hydrostatic แบบใหม่แล้วนะครับหรือว่าเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะฮะซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยก็จะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะฮะการใช้งานของเขาจะเป็นเกียร์ automatic นะครับลูกค้าครับผลักหน้าผลักหลังใช้งานกันได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะฮะแห้งหมดเลยนะครับอ่ารูปทรงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงโฉมใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมเนี่ยนะฮะหล่อเหลามากๆนะฮะดูบึกบึนดูเท่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็จะเปลี่ยนจากรุ่นเจ็ดออกมานิดนึงนะครับรุ่นเจ็ดเนี่ยเขาจะไม่มีไอ้ตัวนูนๆอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำบึกขึ้นมาอีกนะครับหล่อมากๆนะฮะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับเป็นหกสูบเทอร์โบนะนี่นะฮะอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ เห็นนะครับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับสวยมากๆนะฮะเนี่ยนะครับพัดลมด้านหลังก็แน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับเป็นพัดลมระบบปั๊มไฮดรอลิกนะความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะฮะเป็น auto ไปเลยนะครับที่สำคัญนะฮะมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมมาเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งเลยนะนี่นะฮะหล่อมากๆนะครับวันนี้นะช่วงนี้ก็ถ้าเกิดรีวิวลง YouTube ไปเนี่ยก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะฮะเข้าหน้าฝนนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าเกิดดูได้แบบไม่ชัดเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับต้องทำใจนิดนึงนะฮะ นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะฮะ นะฮะ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยมาสวยมากๆนะลูกค้าครับที่สำคัญนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยพอเขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับการทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างเงียบดีมากๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วถอยห่างออกมานิดนึงเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเขาแล้วนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับอ่าเป็น หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะนี่นะสภาพรอบคันสวยเลยนะฮะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันของเขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่นั่งด้านบนขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊ม test เกียร์ test กำลังของเขากันดูนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับนี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว WA สามร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับอ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับลูกค้าครับ นะอึ๊บ อ่ะนี่พอนั่งแล้วเนี่ย feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่หน้าจอข้างหลังอยู่ตรงนี้เลยนะครับสังเกตได้ง่ายมากๆนะฮะนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของ control ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นคอนโทรลคู่แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวแบบนี้นั่นเองนะครับเรื่องแรงปั๊มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับแรงปั๊มของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีมากๆนะฮะแล้วก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะโหเงียบกริบนะฮะไม่มีเสียงเครื่องไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะเก็บเสียงได้ดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ control ก็นิ่มมากๆนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะฮะใช้นิ้วเขี่ยเนี่ยก็ไปแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะฮะตัวนี้ก็ตามที่ได้แจ้งไปด้านล่างนะครับระบบการใช้งานของเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ automatic แบบนี้นะครับลูกค้าครับแต่ว่าตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่การเลือกกำหนดเกียร์ของของเราเหมือนเกียร์ torque นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวจำกัดเกียร์นั่นเองนะครับอ่าอย่างสมมตินะฮะผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดสมมติผมเลือกเกียร์ไปเป็นเกียร์สามแบบนี้นะฮะเราก็จะสามารถใช้งานได้แค่เกียร์หนึ่งนะฮะถึงเกียร์สามนะครับรถเนี่ยมันจะ run ตั้งแต่เกียร์หนึ่งไปถึงแค่เกียร์สามเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมบิดกลับมาเกียร์สองนะฮะรถก็จะวิ่งแค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองนะครับแค่นั้นนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สามเกียร์สี่นั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ไอเกียร์หนึ่งสองตัวนี้เนี่ยก็จะ run ไปตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับผมอ่านี่นะฮะตัวนี้เป็นตัวจำกัดเกียร์นะไม่ใช่การเลือกกำหนดเกียร์เหมือนเกียร์ torque นะครับผมนี่นะฮะอ่าแล้วก็เจ้าข้อดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งของพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราใส่ใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยนะฮะโดยที่เราไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนั่นเองนะครับลูกค้าครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะรุ่นพวกเกียร์ปั๊มพวกนี้นะฮะคันเร่งของเราเนี่ยนะครับผมตัวนี้นะครับจะเปรียบเสมือนกับวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยรถก็จะไม่ไหลนะครับเกียร์จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งนะฮะเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับ นี่นะฮะอ่าพอเหยียบปุ๊บเนี่ยรถก็จะไหลทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่เหยียบปุ๊บนะฮะรถก็จะไม่ไหลแล้วก็จะหยุดอยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับอ่าซึ่งพวกนี้เนี่ยก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาก็จะชะลอความเร็วไปในตัวด้วยนะครับผมนี่นะฮะสังเกตนะครับผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่พอผมพอพอผมไม่ค่อยผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วนะฮะแล้วก็หยุดอยู่กับที่เองแบบนี้เลยนะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ออกแบบมาดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราใช้งานกันทั้งวันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพวกไอตัวนี้เนี่ยก็จะขับได้สบายมากๆเลยนะครับลูกค้าครับอ่าขับใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คือว่า speed ต้นของเขาเนี่ยนะฮะจะไวมากๆนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบเนี่ยก็ตามเท้าเลยนะฮะพุ่งปูดพุ่งปูดนะฮะอ่าเนี่ยนะครับก็เป็นข้อดีของเกียร์ปั๊มนะฮะปื๊ดเนี่ยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะฮะ อ่านี่นะฮะ ไวนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการรถตักที่ต้องการความไวนะฮะประหยัดน้ำมันขับนิ่มๆขับสบายๆเนี่ยเจ้าตัวสามสองศูนย์รุ่นแปดคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะฮะนี่นะครับปื๊ดอ่าค่าตัวน้องเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะเจ้าตัวนี้นะฮะค่าตัวเนี่ยสนนอยู่แค่สองล้านกลางๆเท่านั้นนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยเจ็ดล้านกว่าเนี่ยลูกค้าเตรียมเงินไว้ได้เลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยสนนราคาแค่สองล้านกลางๆเท่านั้นนะครับนี่นะฮะนิ่มนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่นแปดคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่นแปดคันนี้นะครับผมอ่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย KOMATSU ของเขาเลยเนี่ยนะครับก็สามารถนะฮะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่คือตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ทักไลน์ผมเข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลอง test เกียร์ test ปั๊มนะฮะของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมเพื่อพิจารณากันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมมาคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะตามสไตล์รถรุ่นใหม่เลยนะครับและก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้นะฮะกับรถรถตัก KOMATSU WA สามร้อยยี่สิบ รุ่นแปดคันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะพลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ